สวัสดีค่ะผู้ชายสวัสดีครับทีมงานรักทุกคนทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
มันสวยมันสวยอะตอนแบบมันนิ่งๆแล้วเราแบบโก้ก้ากเราก็คือแพ้นางมาใส่ปลา
แย่งซีนแย่งซีน ไม่ ที่เป็นนางเอกไง
อ๋อคือจะหลอกด่าแต่ว่าหนูร้ายไม่เคยร้ายค่ะก็แค่บอกเลยว่าคิดจะจีบโดนตบคงโดนกระทืบค่ะอุ้ยไม่แรงไป บ้าหรอ
วันนี้มันทำอะไรบ้าง
วันนี้มาเปลี่ยนหนังหัวเหมือนเดิมคือไม่ได้มาก็สองเดือนแล้วเนาะก็คือ่ว่าเรามาตัดผมให้มันเข้ากับรูปหน้าเนื่องจากช่วงนี้หน้าบานเพราะผมยาว
ใช หน้าบาน
แล้วก็โทรมเพราะผมยาวแล้วก็เลย่เปลี่ยนสีผมให้มันดูแบบ
ใช
baby นิดนึงใช่
ดูไบรท์ขึ้นนิดนึง
บิงบิงอ่ะเออเราเราจะหน้า baby มาคือ
เพราะว่าหลังจากที่น้องมาทำสีในเดินแฟชั่นโชว์ไปแล้วก็ไปทำสีดำน้องไปแอบทำสีดำมา
ใช่ ก็ได้เถื่อน
แล้วก็หน้ามันก็ดูแบบว่า
โหด
โหดนิดนึงก็เลย
เออ
มาเปลี่ยนสีให้มันดูสดใสมาก
แบวแบวอ๋อเข้าใจใช่ไหมคะแล้วก็ภูมิใจนะที่ว่าตอนแรกนี่พี่ตกว่าเฮ้ยมันจะสว่างไปแต่พอทำออกมาเฮ้ยมันโอเค
เออ
เข้าใจเขาโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่จีจี
ค่ะขอบคุณค่ะ
มากี่ทีก็ต้องมาคนนี้เข้าใจปะใช่ใช่ตอนแรกกับอุดร
ใช่ไหมคะ คือสวยที่สุด
ใช่ตอนแรกกับอุดรปกติติดตัดที่อุดรอันนี้ต้องกลับมาตัดที่นี่ค่ะต้องยกหัวมาตัดที่นี่เลยสยามวันนะคะ
ช่างสวยตัดสวย
ใช่ช่างไม่สวยก็ตัดสวยค่ะเพราะหนูสวยกว่าช่างอ่า
ก็จีจี้ว่าเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าจีจี้มีเรื่องต้องจัดการน้องค่ะ
ไปแล้วอ้อยไม่เอาค่ะเป็นใต้ทำน้องนกค่ะ
ค่ะ